ผมอ่อนให้โอ้โฮ
เฮ้ยมาพี่จะเชื่อเลน
กลัวจะไม่ได้
มาบอมาอุ้ย
โอ๊ย
ไม่ได้
17,000เลนหลอกพี่
<chuckles>
เลนหลอก ตูมตามช็อปร้านขายไอดีดองโรที่บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะเริ่มต้นแค่10 บาท มีทั้งเกม Genshin Impact Honkai Star Rail และเกมอื่นอีกมากมาย หากใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมนะครับไอดีดองโรราคาถูกและคุ้มต้องที่ตูมตามช็อปสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ฮะ4 Traveler ธาตุหินตะลุยตีบอสจะรอดไหมนะหลังจากที่เรานะครับทำ4 Traveler เนี่ยที่เป็นธาตุต่างๆไปหลายธาตุแล้ว วันนี้ฮะเรามาย้อนรอยกันดีกว่ากับธาตุหินนะครับผม ซึ่งเป็นอีกธาตุหนึ่งนะที่เรียกว่าหลายคนเนี่ยน่าจะหยิบมาใช้กันอย่างเยอะมาก นะครับผมแล้วบอกเลยว่าวันนี้นะฮะเราจะเล่นแต่แบบนี้เท่านั้นนะครับซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียววันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับผมสวัสดีทางด้านของตัวเวกรีด
สวัสดีครับผมกับตัวเวกิตนะ ฟังอยู่นิดนึง
วันนี้ตัวรับบทบาทเป็นตัวละครอะไรเอ่ยตัวไหน Aether หรือว่า Lumine
เป็น Lumine นะเป็น Lumine
โอเค Lumine นะ Lumine คนไหนอะมี2คนด้วย ขยับกระโดดให้ดูหน่อยกระโดดหนึ่งทีกระดึงหนึ่ง
กระโดดปุ๊บนี่ไง Lumine รายงานตัวนะรายงานตัว
โอเค แล้วอยู่กับน้องถั่วแปบ Family นะครับจากทางด้านของซันจาก SuntaiyouTV
สวัสดีครับ
วันนี้ซันก็เป็นทางด้านของตัวละคร
Lumine เช่นกันครับ ตัวที่กำลังกระโดดหยองๆอยู่นี่เลย
โอเคฮะแล้วอยู่กับน้องเรนสวัสดีน้องเรนด้วย
สวัสดีนะคะ
เรนเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
Aether ค่ะ
Aether มี2คนคนไหนกระโดดให้ดูหน่อย
อืม
นะฮะแน่นอนก็คืออีกคนก็คือผมเองนะครับผมวันนี้เราจะเล่นตัวละครธาตุหินไปตะลุยตีบอสกันนะฮะแต่อยากรู้ไหมว่าเป็นบอสอะไรถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ มาแล้วและนี่ก็คือบอสที่เราจะมาตะลุยกันในวันนี้นะครับไฮโดรตูป้านะครับผมบอกว่าผมยังไม่เคยเอามาทำคลิปด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกันสดๆร้อนๆเลยนะฮะในนี้มีคนคนไหนที่ยังไม่เคยตีไหมตัวเคยตียังตัวเคยตียังตัวนี้
เคยแล้วเคยแล้วเคยแล้ว
อ่ะเคยแล้ว แปลว่าทุกคนก็น่าจะรู้ mechanic ของตัวนี้แล้วแหละว่าเป็นยังไงเนาะเฮ้ยแต่ว่าพวกเราเนี่ยเป็นนักเดินทางธาตุหินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้ยเราตกผลึกเรามีโล่ไงไม่ต้องกลัวหรอกไม่มีใครตายหรอกในเนี้ย อย่าให้เห็นนะว่ามีใครตายอ่ะ
เหมือนจะมีนะเหมือนจะมีนะ
มีคนตายจะขำจะขำให้
ว่า
อาจจะเป็นผมและคนแรก
เออ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวให้ตัวนำไปเลยน่ะ ตัวเข้าไปหาบอสเลย
นำไปเลย
ป่ะพวกเรากลับ
<chuckles> เดี๋ยวกลับมา
<laughs> เดี๋ยว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคโอเค มาบอมาอุ้ย 17,000 เอาวะเอาวะได้มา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 
โอ้ยเกือบ
โอ้ยทำไมแค่9,000เองรู้เลยไม่ได้
มา
โอ้ 7,000 เอง
up skill
นี่ เฮ้ยมันมีลูกกระจอกมันมีลูกกระจอกปล่อยอันติปั๊บ เฮ้ยได้อยู่นะทุกคน
ครับครับ
ได้อยู่ได้อยู่
อื้อฮือ
โอ๊ยแต่ตอนนี้รำคาญมากเลยอะหินเยอะเกิน คือเอานักเดินทางธาตุหินมามีข้อเสียอย่างหนึ่งนะทุกคนน่าจะรู้ดีก็คืออะไร
เกะกะ
นั่นแหละ
เออเกะกะเฮ้ยแล้วมันมีลูกกระจอกอะ
อุ๊ยเกือบ
แต่ลูกกระจอกมันไม่ทำอะไรเลยอะเฮ้ยเอาแล้วท่าอะไรวะเนี่ยมาอันติอันติครับอันติโอ้ย
โอเคนะ เรียบร้อยครับ
อุ้ย
อ้าว
ผมตายคนแรก
อ่า
รีบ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 
<laughs>
warp กลับมารีบ
ตายแล้วค้ำให้เลยนี่ไง
บอกเลยว่าผมตายคนแรกนะ
<chuckles>
รีบ warp กลับมารีบ warp กลับมา
มาแล้วมาแล้วมามามา
ไอ้ลูกกระจอกมันทำอะไรอะลูกกระจอกมันทำอะไรได้เนี่ยเอาทำอะไรลูกกระจอกมันก็ได้
ตึงๆอย่างเงี้ยชอบ
มันช่วยยิงอะ
อ๋อมาช่วยยิง
มาตึงๆอย่างเงี้ย
เออ
ชอบ
เออ
เออวะ
หมาอันติเออเอ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอ้ย
ตีไป
เราก็จะตายแล้วมันเคลี้ยงอะไรอ่ะโอ้มันขว้างโอ้โหมันถือขวานมันถือขวานแล้วขว้าง
อืม
จุกจุกสู้ไม่ได้กันโอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะแต่ผมไม่มีทางตายหรอกนี่ผมจะไม่หิวให้ทุกคนดู
จุ๊
เออโอ้ยแต่ตอนนี้เข้ายากเข้ายากมากๆเลย <laughs> มาอันติ
เรียบร้อยผมตายครั้งที่สอง
เออได้ไหมได้ไหมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มาแล้วกำลังรีบมากำลังรีบ
เออขึ้นไปตรงนี้ก็ได้ลืมไปเลยว่าสามารถขึ้นได้นี่นาอ้าวแล้วไปไหนแล้วล่ะเจ้านู่นอ่ะเฮ้ยมันจะทำอะไร
นู่นนู่นนู่น
มา
มันจะทำอะไรมันขว้างมันขว้างมันขว้างโอ้โหโอ้โหอ้าว
เรียบร้อย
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 เร็วมากนะ เร็วมากเราก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่าเอาเรื่องอยู่นะครับผมโอ้โหเรียบร้อยแล้วนะครับกับการเคลียร์เจ้าบอส
เหมือนเมื่อกี้ภาพจะตัดไปหนึ่งช็อตนะครับ
ใช่ไหมเมื่อกี้ไม่มีใครตาย
อืม
ไม่มีใคร
แล้วเกิดอะไรขึ้น
มีนะมีนะเหมือนจะมีนะ
<chuckles>
เอาไม่มีมีที่ไหนล่ะมีก็คือมอนเนี่ยที่ตายอ่ะเออมอนตายไม่ มาเดินตลาดกันเหรอจ๊ะทำไมเดินไปเดินมากัน <laughs> โอเคอ่ะแต่ว่าถ้าตีบอสตัวเดียวก็แน่นอนมันก็ไม่ใช่ช่อง
อยู่ไม่สุข
TONGKUNG ไงเออก็ต้องอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราว้าไปอีกบอสหนึ่งกันเลยดีกว่าฮะโอเคฮะทะลุเข้าไปในโอ่งชวบ มาแล้วครับผมแล้วครั้งนี้ฮะนี่คุณกับสถานที่ไหมเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราไม่ได้มานานมากๆแล้วนะครับกับลานบอสตัวนี้ฮะนี่เลยพิโมจิโอวิชาร์ปนะครับโอ้โหไม่ได้ตีนานมากก่อนที่จะเริ่มเล่นน่ะถามหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนอ่ะตีตัวเนี้ยล่าสุดเมื่อไหร่เริ่มกันที่ซันก่อนซันตีเจ้าตัวเนี้ยล่าสุดเมื่อไหร่ซันจำได้ไหม patch อะไร patch อะไรบอกเป็นแบบเวอร์ชันของ patch มา
อืม ราวๆน่าจะเป็นช่วงหูเต่า rerun ครั้งที่2ก็น่าจะประมาณ patch 2.1 ได้มั้ง
2.1 หรอโหก็ช่วงอินาซึมะแรกๆเลยนะนานอยู่นะ
ใช่ช่วงนั้นหูเต่า rerun ครั้งที่ครั้งแรกเลย rerun ครั้งแรก
เออ อ่ะน้องเลนล่ะดีล่าสุดเมื่อไหร่ร้านเนี้ยพอตัวเนี้ย
ตอน หูเต๋า rerun ครั้งสองนี่มาพร้อมกับเอ้ยไม่สิตอนที่ rerun พร้อมกับเย่หลานนะตอนนั้นตอน rerun เท่าไหร่ไม่รู้
น่าจะ patch อะไรอ่ะช่วงอินาซึมะยังอ่ะไอช่วงซูเมรุยัง
ซูไม่รู้แล้วนี่
โหล่าสุดของน้องคือนานเอ้ยคือก็ไม่นานมากเนาะอ่ะทีนี้อีกคนหนึ่งที่เป็นว่ามือใหม่
ใช่
ตัวตีบอสตัวเนี้ยล่าสุดเมื่อไหร่จำได้ไหม
ล่าสุดใช่ไหมเมื่อวาน
<laughs> โอเคมันได้อย่างงี้ โหเมื่อวานเลยเหรอ
เมื่อวาน patch 4.2
ณวันที่เราถ่ายทำเนี่ยเป็นยังอยู่ในช่วงของ patch 4.2 นะครับผมเผื่อคลิป on air ตอน 4.3 <laughs> นะฮะนะครับแล้วก็สำหรับทางพี่เอง เราอะตีบอสตัวเนี้ยโอ้โห น่าจะซีรีส์ patch 1 จุดกว่าๆ 1.6 ไม่ใช่อ่ะ 1.5 1.4 อ่ะประมาณนั้นแหละนานไหมนานมากเลยอ่ะแบบตั้งแต่ยุคแบบก่อนอินาซึมะจะมาอีกอ่ะเป็นไงล่ะ มาเดี๋ยวเรามาลื้อฟื้นความทรงจำกับผู้เล่นวัยเกษียณทั้ง3คนดีกว่า เซกองเซกอง เออโหโอ้โห โอ้โห
อืม damage น่ารักมาก
โหอันติ โอ้โหโห เดี๋ยวเซกองก่อนเซกองโห โหมันทุบโอ่งไหมมันทุบโอ่งไหม
เดินเบียดมาก
อ้าวเรียบร้อยแล้วก็มีคนคิดตั้งแต่เริ่มเกมเลยฮะ
ภาพตัดภาพตัด
ครับตัดอีกแล้วหุยแต่ได้อนุ
มาแล้วกำลังไปกำลังมา
หูแต่ได้อนุธาตได้อยู่นะ โอ้โหไม่โดนเลยอ่ะมันไปอยู่อะไรชิดริมล่ะ โอ้ยมันปล่อยปากแล้วมันปล่อยกินปาก โอ้ยเดี๋ยว
ปั่นตอนเช้าแปลงไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยเคียน
โอ้ใจด้วย
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
โอ้
ไปว่าเขาไงไปว่าเขาไงไม่แปรงฟันเป็นไงล่ะ
จระเข้ฟาดหาง
มันจะใช้อันนั้นยังอ่ะแล้วไม่มีผลึกเลยเหรอโอ้แย่แล้วมันไม่มีผลึกเลยนี่ว่าเอาละใช้เวลาจุกหนีแล้วกัน
โอ้โอ้ โอ้ติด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 
ยังไงยังไงมันจะปล่อยนะยังไม่ปล่อยใช่ไหมโอเค อ่ะ นี่อย่าลืมฮิวกันด้วยนะกลับมาอีกทีลำบากแล้วโอ้ยมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้ว
เอาแล้วเห็นก่อน
ฉันไปแล้วฉันไม่อยู่แล้วเฮ้ยมีความสงสัยว่ะถ้าเรายืนบนโอ่งเราจะโดน damage ไหมถ้าเมื่อกี้ เอ้ยเดี๋ยวรอบต่อไปผมลองดีกว่า มันทำอะไรมันทำอะไร
เอาของดำดิน
มันทำอะไรอ่ะอ๋อ
ดำดิน โอ้ยโดน
ดูนะดูนะเดี๋ยวผมจะรอบนี้ผมจะไม่หลบมันนะไอ้ท่าเมื่อกี้นะฮะทุกคนผมจะลองใช้ ยืนบนโอ่งนะฮะยืนบนโอ่งโอ้มันปล่อยกินปลาอีกแล้วอะ โหแล้วตอนเนี้ยใครกดฮิวรัวๆเลยเหมือนแบบว่าหลอดเลือดขึ้นตลอด อ๋อรู้แล้วตัวนี้เองเฮ้ยเฮ้ยมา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 
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มานี่เรายืนตรงนี้อ้าวโดนเลยว่ะ
อีกแล้ว
โดน
อ้าว ตัวไปอีกแล้วเหรอ
อาถรรพ์รอบสอง
เหมือนเป็นกระสอบทรายอะเหมือนเป็นกระสอบทรายให้เขาล่ออะ
โอ้แต่เลือดมอนรอบนี้ไม่ลดเลยอ่ะทุกคนเราต้องรีบจัดการมาแล้วแหละ อันนี้สู้ชีวิตแล้วนะ อีก2คนทำ damage หน่อยสิซันกับเลน่าทำ damage หน่อย
<laughs>
พยายามอยู
อย่าลืม่นะพวกเรามีตัวละครนี้
ใจเย็นได้เปล่าล่ะ
C6 เลยนะพวกเรามีตัวละคร
<chuckles>
C6 เลยนะ
C6 ก็ไม่น่าพอต้องมี C8 แล้ว
โอ้ยเลือด
เผลอๆ C เผลอๆ C100 ด้วย
โอ้
มันยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ต้องตีกายภาพแล้วล่ะคิดว่า
นี่
เฮ้ยเอาวันนี้เราเป็นธาตุหินนะเราไปกายภาพเฉยเลย
<chuckles>
เอ้ย7,000
ได้ไหมได้ไหมตอนนี้ตัวกลับมาหรือยังตัวอยู่ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเอาอีกแล้วท่านี้อีกแล้วไม่อยู่แล้วจ้าหลบ
เทรนก่อนเทรนก่อน
มาแล้วจ้า
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปนะอ้าว
อุ๊ยตายอยู่
อย่าบอกว่าอย่าเข้าไป
อุ้ย
ตัว
อุ้ยยืนบนโอ่งหลบได้ด้วยล่ะเจ๋งมาก
อ้าวอ้าวทำไมยืนหลบได้เมื่อ
อ้าวได้เหรอ
กี้เราหลบไม่ได้แฮะ
นี่มันยืนบนโอ่งหลบได้นี่หนูเมื่อกี้หนูทำ
เลนหลอกพี่หรือเปล่า
โอ้โฮ 3ครั้งแล้วเนี่ย3ครั้งแล้วตาย3ครั้งแล้ว
ตัวเราเห็นตัวตายอีกแล้วตัวขยันมากเลยอะไม่หรอกตัวคือบอกว่า
ผม
ผมอ่อนให้ฮะมันเป็นคอนเทนต์ไม่งั้น
ผมอ่อนให้อื้อฮือ
เฮ้ยมาพี่จะเชื่อเลน
กลัวจะไม่ได้คอน
มันโอ่งมันโอ่ง
พี่จะ
เทนต์
มันโอ่ง
เชื่อเลนพี่จะเชื่อเลนเลนเลนหลอก
มันหลบไม่ได้
เลนหลอกพี่
<chuckles>
เลนหลอกพี่
หลบได้จริง
หลบได้ที่ไหนเราไม่ได้
นี่ผมเป็นกระสอบทรายให้เขาล่อเลยนะ
นี่ เลนเป็น impostor ใช่ไหมเลนจะฆ่าพี่เอ้ย
เออตายซะ
ๆเปล่านะ
มาแล้วพระเอกมาแล้ว
เรียบร้อย พระเอกมาแล้วแต่ว่าตัวร้ายตายไปแล้ว
แต่ว่า
ตัวร้ายตายแล้ว
<laughs>
ไปก่อน ไปก่อน
โอเคฮะก็เรียกได้ว่าเฮ้ยแต่ว่า
โอ้โฮ
พอได้กลับมาสู้เนี่ยทุกคนมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้รำลึกความหลังเนาะแบบว่าในสมัยที่แบบว่าช่วงแบบบอสตัวนี้มาใหม่ๆใจเย็นใจเย็นนะฮะกำลังพูดหน้ากล้องฮะอย่าเพิ่งฮะอย่าเพิ่งฮะโอเคนั่นแหละฮะ
<laughs>
รู้สึกว่ามันได้แบบรำลึกความหลังอ่ะไม่รู้ว่า
พลังความหล่อ
ใครที่ดูคลิปนี้ก็ถ้าอยากรำลึกความหลังก็ลองไปแบบว่าไปทำตามกันได้นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าก็เป็นคอนเทนต์ที่รู้สึกว่าได้รำลึกความหลังแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าหายคิดถึงไปอีกครั้งเนาะเพราะว่าสิ่งที่เราตีกันในวันนี้เรารวมถึงตัวละครธาตุหินเนี่ยเราก็ไม่ได้เล่นกันมานานมากๆแล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครั้งหน้าฮะธาตุต่อไปครับ4 Traveler ธาตุไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงไว้เจอกันในคลิปต่อไปวันนี้พวกเราทั้ง4คนเราจะต้องขอตัวลาไปก่อนไปกันแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บายครับทุกคน
ใช่
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้